สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะอยู่กับเราสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีเรื่องราวแซ่บๆของเหล่าดาราเนี่ยมาเมาท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
ไม่รอช้าค่ะไปที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับสาวใหม่ดาวิกานะคะที่ล่าสุดเนี่ยก็คือออกมาขอโทษแล้วจากกรณีที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวกับเพื่อนแก๊งมอม้าเนี่ยก็คือได้แบบเมาท์ในรายการในรายการเพื่อนใหม่ของสาวใหม่เนี่ยว่าเคยโดนดาราเนี่ยแย่งซีน
ค่ะ อืม เมามอย
แถมเป็นคนเดียวกันด้วยที่แบบแย่งซีนนะคะ
อืม
ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็ไปขุดคลิปโอ้ไปหาขุดหลักฐานเลยแล้ว
ใช่
ก็มีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปเดินแบบนะคะซึ่งหลายคนก็โยงไปที่สาวเบลล่าว่าคือสาวเบลล่าเนี่ยคือคนที่แย่งซีนหรือเปล่าซึ่งก็กลายเป็นแบบ
อ่า เป็นประเด็นนะตอนนี้ที่สุด
ใช่ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นแบบให้ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ว่าแบบสรุปจะใช่หรือไม่ใช่ซึ่งแบบถ้าไม่ใช่สาวเบลล่าเนี่ยแต่ตอนนี้คือสาวเบลล่าเนี่ยโอ้โหคือโดนถล่มโดนด่าโดนเข้าใจผิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งล่าสุดค่ะสาวใหม่ก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะเอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากสาวใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า ยับเลย
อยากจะขอโทษทุกๆคนจริงๆว่าขอโทษที่สิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของหลายๆคนขอโทษที่ เราทำคอนเทนต์นี้ออกมาแล้วเราไม่ได้รอบคอบพอ ค่ะแล้วก็ใหม่ขอประกาศว่าใหม่จะยุติการทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่ะเพราะว่า ใหม่จะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทนแล้วค่ะเพื่อนใหม่ก็คือจะจบไปเลย EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะแล้วก็จะเอา สิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปเป็นบทเรียนของชีวิตและดาวิก็เชื่อว่าดาวิจะพัฒนาแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในอนาคตครับผมใหม่ขอโทษแก๊งมอมาของใหม่เลยนะคะใหม่ขอโทษเพื่อนๆใหม่ขอโทษ จริงๆที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ทุกคนน่ารักมากวันนั้นเรามาถ่ายกันแล้วก็ ใหม่ขอโทษเขาที่พาเขามาจุดนี้อะค่ะ เรื่องทั้งหมดเนี้ยอยากให้จบที่ดาวิคือถ้าอยากจะติอยากจะว่าอยากจะเตือนอย่างเงี้ยค่ะ มาที่ดาวิได้เลย แต่ขออย่าแรงมาก
เออ
แต่มาที่ใหม่ได้เลยติเพื่อก่อติเพราะว่าดาวิควรจะทำคอนเทนต์แบบนี้ในอนาคต example อย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกหนูได้เลยเพราะว่าใหม่อ่ะเป็นนักแสดงแต่เพิ่งมาทำ YouTube ถ้างั้นถ้าจะ เขียนคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยบางทีใหม่ก็ต้องมันก็ต้องลองกันไปว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้รู้และจำเป็นบทเรียนจริงๆค่ะทุกคน
แกว่าไงบ้าง
เขาก็ ใหม่คุยกับเขาใช่ไหมคะใหม่ว่าทุกคนเครียดค่ะแต่ว่าสิ่งที่ เขาโทรมาหาใหม่ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าใหม่นะใหม่น่าจะเซนซิทีฟสุดเพราะว่าใหม่เป็นเจ้าของช่อง เพราะว่ากระแสทุกอย่างยังไงแล้วมันใหม่ก็จะต้องโดนตั้งรับเองแล้วซึ่งใหม่ไม่หนีไปไหนค่ะทุกคนใหม่รับผิดชอบจริงๆเพราะว่าคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์ของเราจริงๆอะค่ะซึ่งก็จะขอโทษจนกว่าจะให้อภัยใหม่อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าสนใจ way นี้ไหมอะไรเงี้ย way ที่แบบ อยากจัดการไหมสำหรับคนที่ไม่มีสติแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำค่ะ
แสดงว่าเราก็คิดไปบ้างแล้วใช่ไหมคะพี่ใหม่ว่าแบบอาจจะฟ้องหรือว่าจะ
เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่ายังไม่ทำค่ะ อย่าเรียกว่ามีแคปไปบ้างแล้ว เรียกว่า
เก็บหลักฐานเก็บ
โอ้โห
คือคนส่งมาเยอะ
เตรียมไว้แล้ว
ใช่ค่ะพี่หวา แฟนคลับส่งมาให้เยอะมากค่ะ แล้วก็มีทั้งทีมงานหลังบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเขาน้อมรับให้เราปรับปรุงตัวเองเงี้ย มันก็ไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ มันไม่จำเป็น
อ่ะสาวใหม่ก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่าขอโทษแล้วก็ขอโทษทุกคนที่แบบ
ได้รับผลกระทบ
ใช่แล้วก็รายการเพื่อนใหม่ก็จะขอยุติเลย
แต่เพียงเท่านี้3
ใช่ไม่ทำแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปทำคอนเทนต์อื่นๆ ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่แบบคอมเมนต์แรงๆ ซึ่งสาวใหม่ก็แบบมีการแคปไว้แล้ว แต่แบบไม่ต้องกังวลว่ายังไม่ได้
ไม่ได้เชิงแคปหรอกส่วนมากจะเป็นแฟนคลับเนี่ยส่งมาให้มากกว่า
ใช่ก็คือเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ฟ้อง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่สาวใหม่บอกว่าสบายใจได้อะส่วนจะเป็นสาวเบลล่าไหมนั้นก็คือสาวใหม่เนี่ยคือไม่ได้พูดถึง เพราะว่าสาวใหม่ไม่ขอเอ่ยถึงบุคคลที่3แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องราวแบบบานปลายไปอีกก็เลยแบบไม่ได้มีการพูดถึงสาวเบลล่าแต่อย่างใดนะคะอ่ะก็สาวใหม่ก็ขอจบเพียงเท่านี้คือสาวใหม่บอกว่าให้มันจบที่ดาวิ
คนเดียว
เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวดาวิซึ่งหลายคนก็งงว่าเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวดาวิอ่ะก็ สาวใหม่โดนโจมก็ตอนนี้ก็คือโดนโจมตีแบบ ค่อนข้างเลยค่อนข้างเยอะเลยสาวใหม่ก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรก็รู้แหละว่าทุกคนแบบโกรธก็เดี๋ยวสาวใหม่จะแบบ
ทำให้กลับมารัก
ตั้งตัวใหม่แล้วเดี๋ยวทำให้ทุกคนกลับมารักนั่นเองนะคะ
มาปิดท้ายกันที่สาวซานินะคะที่ล่าสุดเนี่ยออกมาตอบชัดๆหลังที่มีหลายคนเนี่ยแอบจิ้นนะคะกับเพื่อนสนิทอย่างคุณโอ๊ตปราโมทย์แถมทั้งคู่เนี่ยมักจะทีเล่นทีจริงกันอีกด้วยแถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยออกมาให้เราได้จิ้นกันอีกงานนี้จากเพื่อนจะเลื่อนมาเป็นแฟนหรือเปล่าพีจะผลักหรือไม่ไปฟังจากปากซานิกันเลยดีกว่าค่ะ
สัมภาษณ์บอกว่าไม่ได้
มันไม่ได้
มันไม่ได้ใช่มันไม่ได้ มันไม่ได้มันยาก
ผีผลักก็ไม่ได้
ไม่ได้ผีผลักออกเถอะค่ะอย่าผลักเข้านะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วแหละมันเลยแบบยากอะไรเงี้ย
ปิดไฟก็ไม่ได้
อะไรนะ
ปิดไฟก็ไม่ได้หรอ
แต่ก็คำก็ ทุกวันนี้ที่คำอยู่คิดว่าโอเคนะ สำหรับพี่คิดว่าโอเคแต่ว่าโลกมันจะปั่นป่วนมากนะถ้าเกิดสมมติเราเป็นครอบครัวจริงๆมีลูกมาจริงลูกเราจะมองหน้าคนอื่นได้ยังไงใช่ไหมว่าพ่อแม่เราเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอย่าดีกว่า
แต่เขาบอกว่า ถ้าเขาบอกว่าถ้าคบกันจริงคือมันจะบันมากเลยนะ
มันจะมันเขาพูดว่ามันจะมันเหรอ
มันจะบัน
มันจะอะไรนะบันไลใช่ไหมอ๋อ มันบันไลแน่นอนคือคบกันมา10 กว่าปีอ่ะ15 ปีอ่ะเป็นเพื่อนกันมาเห็นกันมาทุกซอกทุกมุมแล้วอ่ะเลือกผู้หญิงก็เลือกด้วยกัน ไปกับผู้หญิงก็ไปด้วยกัน ขับรถตามกันถามมันก็ได้ขับรถตามกันเห็นมาทุกอย่างแล้วว่ามันยากนะ
เราเคยนึกภาพในหัวไหมคะว่าถ้าคบกันแล้วภาพมันจะออกมาเป็นแบบไหน
พี่เอาภาพออกจากหัวเลยพี่ไม่เอาไม่นึกไม่พยายามนึกเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเรารู้นิสัยกันแล้วเราปรึกษากันแบบแทบจะทุกเรื่องค่ะจริงๆหลังๆมาเนี่ยปรึกษาแบบอะไรที่มันเป็นผู้ใหญ่หมดเลยนะเรื่องแบบธุรกิจชีวิตเรื่องเงินเรื่องบั้นปลายเรื่องอะไรอย่างงี้หมดเลยแบบรู้สึกว่าอ๋ออันนั้นมันเป็นวัยเด็กของเราอะที่เรา happy เราสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วพอคนจิ้นอะถามว่าเราดีใจไหมทุกคนดีใจหมดแหละเพราะว่าก็ถือว่ามีคนรักเราสองคนอะไรอย่างงี้แต่มันเรือผีอะน้องอย่าพายเลยน่ากลัว
เดี๋ยวไปเลย มันไม่แล่นใช่ไหมพี่นี้
มันไม่แล่นน้องมันแล่นแบบอืดๆอืดๆเงี้ยแล้วมันจะพาลงเหวกันไปหมดเราเคย
พนันกันไหมคะว่าใครคู่ไหนจะก่อนกันจะแต่งก่อนกัน
ไม่เลยไม่เลยก็ยังมันยังพูดอยู่เลยนี่ยืดไป40แล้วไง
อ่า
ว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็40ก็มีจุ่มกันไงที่มันพูดใช่ไหมมันพูดใช่ไหมอย่าบอกให้พี่พูดนะมันต้องพูดนะ
ขยายเป็น40
เราจะยอมให้เขาจุ่มเหรอ
40
เราจะยอมให้เขา
ฮะ
เราจะยอมให้เขาจุ่มเหรอ
จุ่มเหรอถ้า 40 ยังไม่มียังไม่
พี่กลัวมันจะไม่ได้เป็นการยินยอมนะสิ พี่กลัวมันจะบังคับ
เออ
ขู่เข็นเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนุกหนุกหนุก
เรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็ happy
happy ค่ะ happy ค่ะนะตอนนี้ก็ทำก็คือต่างคนต่างทำงานแล้วก็ยังถ่ายรายการอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังทำกันต่อเนื่องอยู่
แล้วแฟนคลับที่เขาจิ้นกันอยู่อะฮะ
จิ้นไปเถอะหนูชอบก็หนูก็จิ้นไปเลยหนูอยากให้โอ้หนูคอมเมนต์น่ะทุกอันน่ะใน YouTube อ่ะพี่นี้อ่านหมดนะแล้วก็หัวเราะไปกับสิ่งที่พวกหนูเม้นต์มาแบบเช่นแบบพี่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่พี่จะได้กันเมื่อไหร่แบบเมื่อไหร่จะ38ซึ่งวันนี้มันบอกไอโอ๊ตยืดอีกแล้วนะยืดไป40แล้วนะ
เออ
ไปดูมันว่าจะยังไงต่อก็ขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับการชื่นชอบอะค่ะจริงๆต้องบอกว่าแบบไอ้จิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีเราไม่ได้แบบเราไม่ได้บอกว่าอย่าจิ้นหรือหยุดจิ้นแต่ว่าไปเถอะถ้าชอบก็จงไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะสาวซานิก็บอกว่าเป็นไปไม่ได
เป็นไม่ได้
้ไม่มีทางอย่า
ซึ่งก็คบกันมา10 กว่าปีละ
ใช่อย่าให้ผีผลักเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานมาก
ใช่
อ่ะก็คือเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่จิ้นเนี่ยสาวซานิก็บอกว่าอ่ะจิ้นได้เต็มที่เลยแต่ถามว่าจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยก็คือไม่น่าจะเป็นไปได้
เป็นไม่ได้ จินได้ อืม ไม่ได้ อ่ะเหมือนว่าโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยจะยื่นเส้นตายว่า40ถ้าไม่แต่งงานอ่ะ
40เดี๋ยวมาจุ่มกันใหม่ซึ่งซานิก็บอกว่า
เออ อยากจูบเหรอ
อยากจุ่มหรอไม่ได
เอ้อ
อะไรแบบนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเพราะว่าโอ้โหรู้ไส้รู้พุงกันหมดเพราะว่าเป็นแบบ
ค่ะ อืม
เพราะเป็นเพื่อนกันมานานอ่ะ
ใช่
แถมยังบอกว่าสมมติถ้าแบบคู่กันจริงเนี่ยโอ้โหคือบรรลัยเลยนะสาวซันบอกว่าจะกลายเป็นคู่ที่บรรลัยมากอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของเพื่อนสนิทเนาะนะคะอ่ะยังไงก็สำหรับใครที่จิ้นก็จิ้นต่อไปได้นะคะแต่
ถูก อืม
ไม่น่าจะมีแบบ
ไม่น่าจะเลื่อนละ
มีวัน
เออ
ได้แบบเป็นแฟนกันนะคะแต่ในอนาคตไม่รู้นะ
อ่า
ยังไงอาจจะแบบ มีพีค อะไรหรือเปล่าเนี่ยก็
เออ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะคะโอเคหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
ค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม5 โมงเย็นค่ะ
ทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ